สวัสดีครับผม Off MOT Memory of Trader นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองกันสักนิดนึง อันนี้อัปเดตล่าสุดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่ 9 ละนะครับผม ก็ผมทำ playlist ไว้นะครับ ในบน YouTube ยังไงก็ลองดูกันนะครับนะก่อนหน้านั้นเรามองในของจุดนี้นะครับ มองเป็น crab หรืออาจจะมองเป็น butterfly ก็ได้ที่ 127 มาจบที่ 161 นะครับ หรือจะมองว่าเป็น crab อย่างเดียวก็ได้ มาจบที่ 161 นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันตรงนี้เป็นโซนที่มีนัยยะนะครับ ราคาลงมาถึงปุ๊บนะครับ ราคามีการผลักตัวกลับไปนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ในส่วนของ point B นะครับ ที่ราคามา visit นะครับ แต่ราคายังไม่สามารถ remove นะครับโซนนี้ไปได้นะครับ โอเคครับ จุดนี้คือควรที่ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าผมมีออเดอร์อยู่ 3 ออเดอร์นะครับ ออเดอร์แรกนะครับ ถูกปิดกำไรแล้ว TP ไปอยู่ที่จุดนี้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมเหลืออยู่ 2 ออเดอร์นะครับสองออเดอร์อาจจะมาปิดช่วงนี้ช่วง shark นะครับ ก็เป็นการทำลายโครงสร้างนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ kink นะครับ จากครั้งที่แล้วที่เรามองกันว่าถ้าราคาขึ้นมาเนี่ย ราคาอาจจะปรับตัวลง แต่ว่าผมไม่เล่นตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่ามันมี inducement นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมรอที่ crab ด้านบนตรงจุดนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับอาจจะฟอร์มตัวนะครับ ใช้คำว่าอาจจะฟอร์มตัวเป็น 2 รูปแบบนะครับ ก็1นะครับ ก็จะเป็น shark นะครับ ก็จะเป็นที่ kink เดิมนะครับ แต่ว่าเราอาจจะเลื่อนราคาขึ้นมานะครับ อยู่ที่ตรง crosshair นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราค่อนข้างที่จะโฟกัสอ่ะผมค่อนข้างจะโฟกัสดีกว่าก็เป็นนิสตานะครับ นิสตาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะจบที่ 127 นะครับ อยู่ที่ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็ซึ่งจะเป็นช่วงนัยยะเก่านะครับของMPL นะครับ อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ แต่ว่าโซนนัยยะจริงๆเนี่ยสำหรับตัวผมนะ ถ้าเขาเลยขึ้นมาได้เนี่ย ผมอยากให้เขามาจบอยู่ที่ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะเล่น harmonic นะครับ เป็น bat หรือว่าเป็น crab นะครับ หรือนิสตาก็เข้าที่ 127 นะครับ แล้วก็ 1.168 แล้วก็วาง SL ที่ 200 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสูตรของผมนะ โอเค จุดตรงนี้นะครับก็เป็น MPL นะครับก็ยังไม่ได้โดน test ก็น่าสนใจอยู่นะครับ อาจจะเป็น 127 ของนิสตาก็ได้ที่ว่าราคายังไม่ได้ยืดขึ้นไปถึงหาโซนระยะตรงนี้นะครับ แต่ระวังนะครับตรงนี้มี liquid นะครับมี liquidity นะครับผมอันนี้ก็คือต้องพึงระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนทำไมเราถึงมองว่าเป็นนิสตานะครับทำไมเราไม่มองเป็น shark เพราะว่าในจุดของตรงนี้ครับมี IDM โอเค เดี๋ยวผมขยับเป็น IDM ก็เป็นจุดคล้ายๆเป็น liquidity นะครับผม ก็เป็น inducement นะครับ อย่างที่เราเคยคาดการณ์อยู่ตลอดว่าอย่างจุดนี้เป็น inducement เราอาจจะไม่เข้า เราอาจจะมาเข้าโซนที่ล่างสุดนะครับ แล้วยังไงในจุดของพวกนี้เดี๋ยวเรารอนะครับ ให้ตลาดเฉลยแล้วกันว่ารูปแบบจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มมีการหดตัวแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวาง stop win เอาไว้นะครับ Good luck ครับ สวัสดีครับ